สวัสดีค่ะ เจอกับเซลล์น้องเออีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องเอพามาฝากในส่วนของรถสี่ประตูกันบ้างนะคะคันที่อยู่ด้านหลังเป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะใครตามหาอยู่ในส่วนของสี่ประตูเกียร์ออโต้ สี่คูณสี่ พลาดไม่ได้เลยสำหรับวันนี้จะจัดเต็มให้ชมในส่วนของ คันที่อยู่ด้านหลังเลยเป็นรีโวนะคะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของสี่ประตูเกียร์ออโต้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ปี สองพันสิบเจ็ด สี่คูณสี่ หรือว่า โฟร์ wheel นั่นเองนะคะโฉมหน้าก็แต่งมาให้จัดเต็มกันเลย และที่สำคัญคันนี้เป็นสีเดิมโรงงานรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ถึง สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโล ไฟหน้าแจ่มๆสภาพบอกเลยว่าเกรด A คันนี้มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ปี สองพันสิบเจ็ด แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราให้ดูแบบรอบคันกันก่อน ก่อนที่จะไปเจาะภายใน ผ่านมาที่ล้อก่อนเลย คันนี้เป็นล้อ อ่า เรียกได้ว่าเป็นล้อบรรทุกนะคะ ล้อออฟโรด คันนี้เฉพาะล้อก็แต่งไป สามหมื่น กว่าแล้วนะคะ อันนี้เป็นโลโก้ สี่คูณสี่ นี่นะคะสำหรับคันนี้ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด จี ตัวท็อปนั่นเอง เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใครที่ตามหาอยู่พลาดไม่ได้เลยนะคะ รีบทักกันมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ รถเดิมเกรด A ให้ดูด้านหลังกันก่อน แม็กไลเนอร์สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในคันนี้กันค่ะ สำหรับภายใน ของเขาเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล ระบบแอร์มีให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ฝ้าด้านบนก็สะอาดสะอ้าน เดี๋ยวเรามาซูมหัวน็อตกันนะคะสำหรับน็อตก็ยังไม่มีรอยหมุนรอยขยับนะคะ เดิมโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าจะได้รถเดิมอย่างแน่นอนมั่นใจได้ว่าพลิกคว่ำน้ำท่วมเราไม่มีเด็ดขาดนะคะ ถ้าตรวจเจอเอามาคืนเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ นี่สำหรับ control ด้านหน้า ประตูด้านหน้า หัวน็อต ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้บอกเลย ใครที่พลาดถือว่าพลาดมากๆนะคะ ยอดจัดได้สูง จะมีประวัติหรือไม่มีนะคะ ตั้งงบดาวไว้เท่าไหร่ สามารถโทรตรงมาได้เลย ขอรายละเอียดยอดจัดยอดผ่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอฝากรุ่นนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เราน้องเอยังมีอีกหลายรุ่นในส่วนของสีประตู สามารถโทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ